กับเช่นเคยนะช่วงเทคนิคไอทีนะครับ เพิ่มวิดเจ็ตเจ๋งๆใน iPhone และแอปพลิเคชัน Widgy สอนใช้งานเบื้องต้นนะครับ อีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ขอมาแนะนำนะครับก็คือแอปพลิเคชัน Widgy นะครับ สร้างนำเข้าหรือต่อยอดไอเดียวิดเจ็ตเจ๋งๆไว้ใช้ใน iPhone นั่นเองนะครับ Widgy นะครับแอปพลิเคชันนะครับที่ App Store เราสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ แต่แบบฟรีเราจะได้เพียงหนึ่งวิดเจ็ตเท่านั้น หากอยากได้แบบไม่จำกัดก็ต้องซื้อในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ แอปพลิเคชัน Widgy เราสามารถเลือกวิดเจ็ตที่สร้างขึ้นมาเองได้ จะมีขั้นตอนค่อนข้างยาก โดยในวิธีนี้เราขอแนะนำวิธีการต่อยอดไอเดียวิดเจ็ตที่มีอยู่ก่อนนะผมเพื่อมาใช้กันนะครับ เริ่มต้นนะให้เราก็เลือกหาวิดเจ็ตที่แบบที่เราต่อยอดก่อนนะครับ เมื่อเลือกได้แล้วก็แตะเข้าไปนะผม จากนั้นแตะ edit as a copy นะครับ จากนั้นเราจะได้เห็น layer ในแต่ละส่วน สามารถลบ ซ่อน แก้ไขในแต่ละส่วนที่ต้องการได้นั่นเองนะครับ ในที่นี้ยกตัวอย่างการปรับแต่งนะครับผม หนึ่ง นะครับ ใส่ชื่อ Hi เริ่มต้นนะให้ลบ layer ที่ไม่ต้องการออกก่อน จากนั้นแตะบวกเพื่อเพิ่ม layer ประเภท text นะครับ เสร็จแล้วแตะที่แถบ Data แตะ Prefix แตะแก้ไขตามต้องการ แตะอัปเดต ไปแถบ Font เลือกฟอนต์ตามที่ต้องการ ไปที่แถบ Frame เพื่อปรับขนาดข้อความ หรือปรับตำแหน่ง จะใช้นิ้วเลื่อนเอาก็ได้นะผม สอง เพิ่มโปรไฟล์ ให้เราไปที่หน้า layer จากนั้นแตะบวก เพื่อเพิ่ม layer ประเภทภาพ จากนั้นเลือกภาพที่ต้องการมาใส่ โดยแตะ Image Library ไปแถบ Effect นะครับ จากนั้นเลือก Edge Rounding ให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วไปที่แถบ Frame ปรับขนาดภาพเป็นวงกลมพอดี จากนั้นไปแถบ Effect แตะ Shadow Color เพื่อเลือกสี จากนั้นเลือก Shadow Radius ให้เป็น สิบห้า สาม เปลี่ยนพื้นหลังนะครับ การเปลี่ยนพื้นหลังนี้ให้กลับไปที่หน้า Layer จากนั้นเลื่อนไปที่ Gradients จากนั้นเลือกสีต้องการ สี่ นำวิดเจ็ตไปใช้ เมื่อเสร็จแล้วให้กลับไปที่หน้าหลักของแอปพลิเคชัน จากนั้นแตะ Manage หรือจัดการ จากนั้นเลือกช่อง Widget Medium หนึ่ง จากนั้นเลือกวิดเจ็ตที่เราสร้าง จากนั้นกลับไปที่หน้าจอ Home จากนั้นลากวิดเจ็ตที่เราสร้างด้วยแอปพลิเคชัน Widgy มาใช้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่เกียจนะครับ นี่เป็นนะครับผมซึ่งเราก็ ถ้าขี้เกียจนะไม่ต้องอะไรมาก ก็ ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เมื่อบันทึก คิว อาร์ มันจะมี คิว อาร์ code ขึ้นมานะครับผม สามารถบันทึก คิว อาร์ code เพื่อปรับแต่งต่อก็ได้นะครับ เมื่อเราบันทึก คิว อาร์ code แล้วให้เปิดแอปพลิเคชัน Widgy จากนั้นแตะ Import Widgy จากนั้นแตะ Import คิว อาร์ code หรือจะสแกนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ปรับแต่งทำซ้ำขั้นตอนเดิมนำวิดเจ็ตของ Widgy ไปใช้ก็ได้สำหรับใครที่เกียจเอา คิว อาร์ code ไปสแกนแล้วก็ปรับแต่งใหม่ก็ได้นะครับ ลักษณะการใช้งานของแอปพลิเคชัน Widgy มีความซับซ้อนอยู่ในตัวอยู่แล้ว ซึ่งต้องเรียนรู้ประยุกต์และปรับใช้ตามความต้องการของแต่ละคน สำหรับวันนี้ในช่วงเทคนิคไอทีก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ